สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่ในช่องของLOOKTAO CH อีกแล้ว วันนี้มาพร้อมกับ
พี่ Wayronica นะคะ
มาในธีมของชุดนอนไม่ยอมนอนนะทุกคน วันนี้เราจะมาทำการ
สุ่มคู่หูตัวใหม่นะคะทุกคน
ของมันต้องมีอ่ะนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคฮะทุกคนเราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะคะผมเดี๋ยวไปดูกันว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นจะเป็นอะไรนะฮะ มาแล้วนี่ไงนะสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะ ก็คือเพนกวินนะคะทุกคนนะส่วนทักษะของน้องนะคะ ผมจะคือการฟักไข่นะคะเมื่อผู้เล่นมี ice wall น้อย2ลูกเพนกวินจะทำการผลิต ice wall 1อันใน100วินาทีนะคะผม
เป็นเจ้าของน้องเพนกวินได้แล้วนะคะทุกคนได้ในตู้สุ่ม Lucky Royale นะคะ ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหานะคะ ทุกคนถึงวันที่ 30 สิงหานะคะ
ครับผมเดี๋ยววันนี้นะคะ พี่จะไม่ได้สุ่มเองทุกคนพี่จะให้มาพี่จะให้พี่เวเป็นคนสุ่ม เพราะว่า ดวงพี่เวดีเกินนะ
ดวงไม่ได้ดีเลย
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองสุ่มกันเลยแล้วกันนะคะผมโอเคเดี๋ยวเขาขอกดครั้งแรกเลยแล้วกันนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะพี่
ได้เลยจัดไป
คิดว่าหนูสุ่มครั้งนี้จะได้ปะ
ยังไม่ได้อะมันยังไม่มา
โอ้โห
มันยังลัคกี้ศูนย์อยู่ทุกคน
โอ้โห
<laughs>
พูดอย่างงี้ต้องกดเลยละกันพี่
ต้องจัด
โอ้โห
ดูสีกล่องก็น่าจะรู้ ดูสีกล่องก็น่าจะรู้แล้วนะ อุ้ยอุ้ยน้องหมา
หมา
โอ้โห
<sighs>
เพื่อเป็นการไม่รอช้าเดี๋ยวพี่สุ่มต่อเอง
ถอดแท้
โอเคไหม
จัดไปพี่เว
ต้องจัดบอกเลย น้องกดตกลงก่อนนะทุกคน ลัคกี้เลขลัคกี้มาแล้ว11นะ ต้องจัดละ กดไปเลยเป็นไง
โอ้
ดูสีกล่องดูสีกล่องโอ้โห
ไม่ได้
โอ้โห เอ้ย น้องหมีแพนด้า โอ้โห ออก3ตัวแต่ไม่มีเพนกวินเลยสักตัวนะทุกคน
หนูได้แล้วหนูมีทั้งหมดเลยอ่ะโอ้จบแล้วพี่เวหนูบอกแล้วเนี่ยครั้งนี้ยังไงก็ได้พี่เวเชื่อหนูเปล่า
โอ้โห อ่ะลองดู ต้องกดแล้วอย่างนี้
เนี่ยเห็นปะ
โอ้ โอ้ยหนึ่งตัวหมีแพนด้า น้องแมว อุ้ย
โอ้โห
มีหมดทุกตัวแล้ว
อะไรเนี่ยมันบั๊กพี่หนูว่าตู้น่าจะบั๊กแน่เลยอ่ะจริงๆ
ใช่ตู้น่าจะบั๊กแล้วแหละจริงๆอ่ะ ตู้น่าจะบั๊กแล้ว เอาไงดี เมื่อกี้เราสุ่มมือขวาทุกคน มันไม่ได้เลย มือขวาทั้งสองคนเลย รอบนี้ขอเป็นมือซ้ายแล้วกัน เดี๋ยวพี่เริ่มก่อน แล้วเอามือซ้ายนะทุกคน เราจะกดแล้วนะ อันนี้คือมือ โอ้โห
โห
แค่สีกล่องก็รู้แล้วอ่ะทุกคน
ดูว่าตู้บั๊กแน่นอนว่ะพี่
นั่นดิตู้บักว่ะทุกคนบอก GM ดิตู้มันบักอะ กดไป4กล่องแล้วนะ
4 ครั้งแล้วนะ โอ้โหนี่หมดไป1,000 เพชรแล้วนะ
นั่นน่ะสิ เลขลัคกี้เรา44แล้วนะ
นะคะส่วน skin ของน้องจะมีประมาณนี้นะทุกคน
3 skin นะทุกคนมีสีทองสีม่วง
สีม่วง
แล้วก็สีเหลือง
ก็ ดำ
ดำใช่
โอเคหรือว่าครั้งนี้ได้พี่เว
โอ้โหแสงมันมาต้องจัดต้องมาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับยังไง
เนี่ย ยังไง เย้หนูบอกแล้วว่าได้พี่โอ้โห
ได้ <laughs> โอ้ได้เหลืองทองพอดีเลยตัวสุดท้ายที่เราดู skin นะทุกคน
ต้องเปิดตัวอลังการนิดนึง ก็อยู่แล้วอะครับ
ก็อยู่แล้วอะครับ
แต่ skin ไม่มาเลยอะ
skin ไม่มาสักอันเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว skin เอาไว้ไปแลกเอาดีกว่า
ใช่พี่แกเราเปิดมาได้เยอะเลยนะ ไปดูกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปแลก skin เลยดีกว่าพี่
นี่ไง
นี่ ได้ทั้งสองเลยนี่ว่าพี่
หนูชอบสีอะไรอ่ะอุ้ยได้สอง skin เลยอุ้ย
ใช่เดี๋ยวเราแลกเลยดีกว่า
จัดไปเลย
โอ้คุ้มคุ้มคุ้มอยู่พี่คุ้มอยู่
หมดไปกี่หมดไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้ประมาณ1,000 กว่าเพชรปะ
โอ้ ใช่ใช่ประมาณ 1,200 เพชรนะคะ
อย่าลืมแลกอีก skin นี่อันเนี้ยหล่อทุกคนอันนี้คือเท่มากอ่ะเพนกวินแบบ รวยๆอ่ะทุกคนแบบทองทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เพชรเหลือว่ะทำอะไรดีอ่ะ
เพชรเหลือ 2,500
มีอย่างหนึ่งที่หนูอยากได้พี่
อยากได้อะไร
มีชุดอ่ะเพราะว่าหนูยัง เนี่ยหนู
เนี่ย ทุกคนเนี่ยชุดเซตเนี้ยน่ารักมากมันคือกระต่าย มันคือ
ได้
Hipster Bunny นี้มันชื่อ Hipster Bunny นะคะทุกคน
กว่าเพื่อเป็นไม่เสียเวลา
อุ้ย มีคนจัดเลยฮะ ต้องจัดค่ะ เดี๋ยวพี่
พี่เว
ต้องพี่ละจริงๆต้องมาแล้ว
ขอ อีกกล่องหนึ่งพอ
ขออีก10กล่องพอ แม็กเลยละกัน ของส่วนลดต้องจัด เปิดแล้วนะ
พี่เวมือซ้ายมือซ้ายมือซ้าย
เอามือซ้ายเอามือซ้ายเอามือซ้าย ต้องมาโอ๊ยได้ผมอะไรเนี่ย
โอ้ได้แล้วไม่เป็นไรพี่สวยแล้วนะคะสำหรับการสุ่มวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้แหละทุกคน เราลืมคิดชื่อเลยอ่ะพี่
ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องเลยอ่ะ
โอเคนะคะส่วน skin นะคะก็จะประมาณนี้นะ
ให้มีท่าด้วยนะดูท่าน้องด้วยน้องตบมืออ่ะน่ารักอ่ะอันนี้ท่าอะไรอ่ะ ท่าบิดนะอันนี้ท่าแบบ ขออีกสักรอบได้ไหมท่าเนี้ย นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จับสุดในรุ่น
จับสุดในรุ่นนะตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงดี
นี่นะคะทุกคนใครที่อยากสุ่มนะคะตอนนี้ก็สามารถไปสุ่มได้นะคะในตู้ Lucky Royale นะคะผมนะ
ของมันต้องมีทุกคน
ใช่ของมันต้องมีทุกคน
<laughs>
โอเคครับสำหรับวันนี้นะคะเขาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย ค่ะ